ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก คนที่มาของดิไอคอนไหม แต่ไม่ใช่ พวกมันมโน พวกมันจินตนาการ นะแล้วก็ไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็เอาข้อมูลอันนั้นมาว่าเข้าข่ายแชร์แชร์ลูกโซ่ แล้วมาแจ้งเป็นข้อกล่าวหา นะครับ เรียกใครไปให้อ่าเรียกใครไปเป็นพยานครับ ทนายดีมทีมเนี่ยนะ มึงเรียกทนายดีมทีมไปเป็นพยานนะครับดีมทีมมีตัวไหนบ้าง ที่มันรู้เรื่องธุรกิจดิไอคอนอย่างถ่องแท้รู้เรื่องธุรกิจดิไอคอนอย่างถูกต้อง อย่าว่าแต่รู้ธุรกิจของดิไอคอนเลย รู้ธุรกิจเครือข่ายรู้ธุรกิจซิงเกิลหรือธุรกิจขายตรงเนี่ยไอ้ทนายดีมทีมตัวไหนบ้างที่มันรู้จริง มีแต่มโนทั้งนั้น ไอ้อาจมทั้งหลายมีตัวไหนบ้างที่มันรู้จริงถามหน่อยเถอะครับ ไอ้พวกที่ออกมาทั้งหมด มีตัวไหนบ้างที่มันรู้จริง ไม่ได้รู้จริงเลยเพราะสิ่งที่มึงพูดคือสิ่งที่มึงมโนขึ้นมาเองมึงคิดขึ้นมาเองมึงจินตนาการขึ้นมาเอง ใช่หรือเปล่า แล้วเอาพวกนี้ไปเป็นพยานเอาข้อเอาพวกนี้เข้าไปเป็นหลักฐาน เพื่อจะยื่น แจ้งข้อกล่าวหา ในคดีแชร์ลูกโซ่ใช่หรือเปล่า เพราะตั้งแต่มันพูดมาทั้งหมด ตั้งแต่มันเริ่มทำรายการตั้งแต่มันไปเริ่มออกไปรายการทั้งหมด ยังไม่ของดิไอคอนไอ้นี่ของดิไอคอนไอ้นี่ของดิไอคอน แต่สิ่งที่มันพูดทั้งหมด ไม่ใช่เงื่อนไขการจ่ายผลตอบแทนของบริษัทดิไอคอนเลย ไม่ใช่การทำธุรกิจหรือการทำการตลาดของจริง ไม่ได้ศึกษาจริงไม่ได้หาข้อมูลจริง ถึงได้บอกไงว่ามึงอ่ะเป็นแค่ทนายหิวแสง เท่าที่ดูมาทนายไม่รู้บอกเลยว่าทนายที่ออกมาในการแม่งไม่รู้จริงสักตัวไอ้อาจมแม่งก็ไม่รู้จริงสักตัวไอ้นักร้องแต่ละคนที่ออกมาแม่งก็ไม่รู้จริงสักตัว ที่แสบนั้นตอนนี้นะครับ ที่สอบสวนกลางบอกว่าไงครับห้าม ทนาย นักร้องนักร้องเรียนหรือใครก็แล้วแต่ มาแถลงข่าว นะครับที่ตำรวจสอบสวนกลาง นะครับเพราะอะไรครับ ป้องกันป้องกันอะไรครับป้องกันการตบทรัพย์ ป้องกันเอาที่สอบสวนกลาง ไปเรียกเงินเรียกรับผลประโยชน์เพราะเอามาแถลงข่าว นั่นมันก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยที่มึงไปแถลงข่าวเนี่ย มึงมีมีอะไรหรือเปล่า เขาถึงได้ออกมาห้ามมึงตอนนี้แล้ว ว่ามึงห้าม นะว่ามึงห้าม นะมึงห้ามไปแถลงข่าว นะ แล้วก็ภูวินเซอร์ทั้งหลายอะไรทั้งหลายที่ไปแถลงข่าวและก็บอกด้วยว่าผู้เสียหายสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง นะไม่ต้องมาแถลงข่าวไม่ต้องมาอะไรแสดงว่าการที่มึงเอาไปแถลงข่าวอะไรพวกนั้นน่ะ มึงรับอะไรกันหรือเปล่า มึงมีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าแล้วมึงบอกว่าออกมาช่วยประชาชนออกมาช่วยผู้เสียหาย พี่ชั้นสิบสี่ละครับ ใครสะดุดบ้างครับชั้นสิบสี่ตอนนี้ชั้นสิบสี่เนี่ยยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับยังไม่มีอะไรคืบหน้าแต่ก็มีข้อมูลที่ออกมาว่าเตรียมเชือดนะครับทั้งหมด ไม่ได้แค่เชือดไอ้นี่เลยครับทั้งขบวนการเลยนะครับตอนนี้กำลังไอ้นี่อยู่แต่ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรครับ สี่ไม่รอดแน่นอนครับเชื่อเถอะครับ อ่าเนี่ย อันนี้คือข่าวที่ออกนะครับ บิ๊กก้องห้ามทนายฟาร์มภูเวนเซอร์ใช้บกอ่าบชกสร้างคอนเทนต์นับกันเหตุทำร้ายเรียกเงินเหยื่อแน่เป็นไงผบชกสั่งห้ามทนายฟาร์มภูเวนเซอร์ใช้บกชแถลงข่าวสร้างคอนเทนต์ป้องกันเหตุทำร้ายนะเรียกรับเงินผู้เสียหายย้ำประชาชนเข้าแจ้งความเองโดยไม่ต้องผ่านคนกลาง คำถามคือ คำถามคือหายแสดงว่ามีการรับเงินผู้เสียหายหรือเปล่า นะครับ ที่กองปราบปรามนะครับพลเอกพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บังคับการนะครับเปิดเผยถึงกรณีที่สั่งการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่านับจากกรณีล่าสุดที่ทนายความถูกทำร้ายร่างกายและกำลังเป็นกระแสข่าวในพื้นที่บชกนั้นเมื่อย้อนมาดูพบว่าที่ผ่านมาเคยเกิดกรณีนี้มาแล้วหลายครั้งเนื่องจากว่ามีทนายฟาร์มภูวินเซอร์พระสงฆ์หรือบุคคลทั่วไปทั้งผู้เสียหายและผู้ต้องหาใช้พื้นที่บชกเพื่อแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนโดยไม่ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่รับทราบส่งผลให้ออกมาตรการว่าต่อไปนี้ผู้ใดจะต้องการใช้บชกจะเป็นสถานที่ราชการในการแถลงข่าวจะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่รับทราบด้วยเนื่องจากจะต้องใช้ เจี๊ยบไม่จริงครับ ไม่จริงครับ อ่า ถ้ามีเงิน รอดหมดทำไมเปรมชัยไม่รอดล่ะครับ มิหน้าสื่อเงียบเลยสื่อบางช่องถูกต้องครับ ถ้าคำถามถ้าบอกว่าเฮ้ยมีเงินแล้วด้วยนะ ไม่ได้หลอกไม่ได้ฉ้อโกงขนาดนี้ไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนี้ด้วยนะ ถ้าบอกว่ามีเงินรอดหมด ทำคำถามคือ เปรมชัยทำไมไม่รอดล่ะครับ แล้วทำไมสรยุทธ์ไม่รอดล่ะครับเออสรยุทธ์ ก็รวยเป็นหลักร้อยล้านอะทำไมไม่รอดล่ะครับ นะ ถูกต้องไหมครับเพราะว่าถ้าบอกว่ามีเงินแล้วรอดก็ต้องรอดครับเปรมชัยก็รวยถูกต้องไหมเงินมหาศาลเลยครับถูกต้องไหม อ่าทำไมไม่รอดล่ะครับ รวยมากด้วยจริงป่ะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่บอกว่ามีเงินไม่รอดเนี่ยมันเป็นความเชื่อของคุณหรือเปล่าครับ คุณยอมก้มหัวให้กับคนมีเงินมีอำนาจ จนไม่กล้าพูดไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์ ใช่หรือเปล่า ดิไอคอนเงียบไปแล้วไม่ได้เงียบนะครับพี่นิดดิไอคอนไม่ได้เงียบนะครับล่าสุดนี่เขายังไม่แจ้งแจ้งข้อกล่าวหาอยู่เลย นะ วันนี้แจ้งข้อหาไอคอนอ้าวเหรอใช่ครับพี่นิดวันนี้ไปแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ครับ ผมบอกเลยครับหัวลอกกากเลยครับแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่อ่ะ มีเงินถูกต้องบอสพอก็มีเงิน ทนายตั้มก็มีเงิน อ่าทำไมโดนหนักล่ะนะครับ รอบนี้โดนกันหลายหน่วยงานรอดเมื่อไหร่นะครับ เชิญไปแจ้งเลยก็ถูกต้องไงครับผมถึงได้บอกไง คือพี่นิด ที่ ดี เอส ไอ ไปแจ้งน่ะจุดประสงค์เดียวครับ ถ้า ดี เอส ไอ ไม่แจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ ก็ต้องปล่อยเพราะมันจะครบสี่สิบแปดวันอยู่แล้วถูกต้องไหมแจ้งข้อหาชูแชร์ลูกโซ่ด้วยจุดประสงค์เดียว จุดประสงค์เดียวคือ ยืดระยะเวลาฝากขังจากสี่สิบแปดวันเป็นแปดสิบสี่วันต้องการแค่นี้ และใช้หลักฐานคืออะไรครับแจ้งข้อกล่าวหาอันควรเชื่อได้ว่า ไม่รู้จะแจ้งข้อหาอะไรถูกต้องครับ เพราะต้องแจ้งข้อหานี้แหละครับ แต่สุดท้ายแล้ว คือวันนี้คือแจ้งตามกระแสไว้ก่อนถ้าไม่แจ้งเดี๋ยวจะโดนถูกต้องไหม ถ้าไม่แจ้งก็ต้องปล่อยคำถามคือถ้าปล่อยดิบอสทั้งทั้งสิบแปดคนดิไอคอนครบสี่สิบแปดวันแล้วปล่อยมาตัวเองก็โดนด่าถูกต้องไหมตัวเองก็ยังงุ้นงี้ ยังไงตัวเองก็ขอไม่โดนด่าเอาละกันทำดีที่สุดแล้วนะครับแจ้งข้อกล่าวหาไป ถ้าครบสี่ แปดสิบสี่วัน แจ้งไม่ได้ก็ปล่อยออกมาก็ตัวเองก็บอกทำเต็มที่แล้วไม่มี เอาไม่ได้สักข้อหา มันไม่มีหลักฐานถ้ามันมีหลักฐาน ทำไมมึงไม่มึงไม่ไอ้นี่เลยล่ะ สั่งฟ้องเลยล่ะ ถ้ามีหลักฐานสั่งฟ้องเลยดิแน่จริงสั่งฟ้องเลย คือตอนเนี้ยนะมึงใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ ในการแจ้งข้อกล่าวหา แค่นั้นเอง นะเพื่อให้ฝากขังได้แปดสิบสี่วัน นะแปดสิบสี่วันเท่านั้นเอง เอาตามละกันค่ะนะครับจับฝากขังก็จับตามกระแสค่ะ นะ และผมบอกเลยครับไอ้ตัวไหนนะครับที่บอกว่า ดี เอส ไอ นะครับ ดี เอส ไอ อ่ะมีหลักฐาน นะครับว่า ดิไอคอนเป็นแชร์ลูกโซ่แน่นอนผิดแน่นอน นะครับ ไอ้พวกที่พูดแบบนี้นะครับ คำถามไม่กล้าสั่งฟ้องเลย และถ้ามึงบอกว่าเฮ้ยถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่มีข้อมูลเขาไม่มีหลักฐานนะครับ เขาไม่มีข้อมูลเขากี่คดีแล้วที่เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาแต่ถึงชั้นศาลทำไมศาลยกฟ้อง ไม่ต้องถึงศาลฎีกา